ก็ก่อนจะไปรับชมนะครับ ก็กดติดตามกดไลค์กดติดตามไปถึงแสน sub ด้วยนะครับ กดแล้วก็ขอบคุณนะ ไปดูคลิปกัน
พี่ NamDaeng ครับ ถ้าเราอยากต้องทำไงครับ
นี่เลยครับน้องร้าน MARU SHOP มีรวบรวมกด game pass หลาย map เช่น Blox Fruits King Galaxy Anime Warrior Simulator สอง ยังค้างขาย gift card อีกราคาโคตรถูกในตลาด ทุกวันนี้ไม่มีอีกแล้วนะ มีทั้งกล่องสุ่มด้วยกล่องสุ่ม Blox Fruits ไก่ดาบคู่ ผลโมจิตื่นโคตรถูกเลยราคา ยังทั้งขายไก่เพชร เอ เอ ราคาโคตรถูกอย่างเยอะ จบที่นี่เลย MARU SHOP ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปชั่นนะ หรือใต้คลิป เอาละครับผมก็กราบสวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับช่อง NamDaeng ครับทุกคน ก็วันนี้เราก็จะมาทำคลิปอัปเดตที่ สิบเอ็ด นะครับ ใน map Anime Warrior สอง นะครับโอ้ยเป็นธีมแบบอ่าหน้าร้อนนะครับหรือฤดูร้อนนั่นเองนะ แบบอยู่ริมทะเลนะดูดิ ดูหน้าปกดิโคตรเท่อะเท่ปะลูฟี่ถือปืนฉีดน้ำเหมือนอยู่ที่ทะเลอะคนเล่นก็อยู่ สองหมื่น แล้ว สองหมื่นหกพัน เนี่ยทุกคนตอนเวลานะตอนตีสามนะครับทุกคนพี่เพิ่งตื่นเลย แล้วก็มาทำคลิปให้น้องๆดูนะครับ น่าจะลงตอนแปดโมงพรุ่งนี้นะครับทุกคน เป็นไง พี่รักน้องปะล่ะ รักน้องๆทุกคน ยอมทิ้งการเสียสละการนอนแล้วก็มาทำคลิปให้ดูนะครับ ก็กดติดตามกดไลค์ให้พี่ด้วยนะ เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยกันป่ะ เดี๋ยวเราก็มาจะมาคุยเรื่องอัปเดตก่อนดีกว่านะทุกคน ก็อัปเดตที่ สิบเอ็ด นะครับ มันก็จะไม่มีด่านมาใหม่นะ ด่านอาปลดล็อกอะไม่มีนะ แต่เป็นด่าน summer นะครับ หรือว่าอีเวนต์นั่นเองนะมาใหม่ ก็ถือว่าเจ๋วเลยนะครับทุกคนไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะ พี่ก็เพิ่งเข้ามาเหมือนกันแหละอ่าเหมือนให้เลือกตัวนักรบหรอ เหมือนน่าจะมาเป็นอีกโลกหนึ่งหรือเปล่านะ ถ้าพี่เดานะ น่าจะเป็นอีกโลกหนึ่งนะ แล้วก็เป็นคล้ายๆอีเวนต์นะ อ่าลูฟี่สิครับ เพราะพี่ชอบลูฟี่ น่าจะมาเป็นอีกโลกหนึ่งอะทุกคน เอาตัวอื่นวับอัพเวลได้ปะไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวพี่ลองเอาอัพเวลดิได้ปะเอาตัวอีกโลกหนึ่งอัพเวลไม่ได้นะ มันต้องแบบเอาโลกนี้ถึงอัพเวลได้นะครับทุกคน เดี๋ยวเราเปิดไข่ดีว่าราคาไข่เท่าไหร่ อันนี้ที่สุ่มอะไรนะ ที่สุ่มลักษณะวะทุกคน ก็เหมือนที่สุ่มอ่าสุ่มทั่วไปแต่มันใช้ มันใช้หินอื่นว่ะ มันใช้แบบหินโทเค็นอื่น เดี๋ยวค่อยมาบอกแล้วกันว่าวิธีหาหายังไงนะอ่าอันนี้เหรอ อันนี้คือดันเลสมาใหม่วะทุกคน ก็ถือว่าแจ๋วเลยนะ มันจะมาทุกประมาณครึ่งชั่วโมงนะ โอเค แล้วก็อ่าอันนี้คือเหมือนเครื่องบูทอะไรสักอย่างอ่ะ อ่า ถ้ามุดถ้าพี่จะเอาแบบโชคอ่ะอุ้ยมันต้องเสีย สองพันห้าร้อย เลยเหรอ เสีย สองพันห้าร้อย มันอยู่ได้ สิบสอง ชั่วโมง ไม่แน่ใจว่าถ้าเรากดใช้มันจะ โอ้โห มัน สองพันห้าร้อย เลยวะพี่ พี่ไม่มีไม่ถึงด้วยวะทุกคน พี่มี หกร้อยสามสิบ เครื่องนี้ สิบสอง ชั่วโมงถือว่าแจ๋วอยู่นะ เดี๋ยวเราไปสุ่มตัวก่อนดีกว่า มีเงิน เจ็ด ล้าน อ่า สุ่มตัวใช้เงิน เจ็ด ล้านใช่ป่ะ แล้วสมมติถ้าเราเอาทีมลัคกี้เอามาเปิดไข่ได้ไหม ไม่แน่ใจนะ อ่า มันใช้ทีมลัคกี้อีกโลกหนึ่งไม่ได้ว่ะทุกคน ถ้าสมมติพี่เอาใส่ตั้งแต่เมืองหลัก เมืองหลักมาละได้ไหม ดูสิ ปุ๊บ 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 โอเค แล้วก็ว้าไป ปึ้มไม่ได้วะทุกคนโถยมัน bug ไม่ได้วะคือก็ถือว่าแจ๋วนะ bug ไม่ได้แล้วต้องแบบหาตัวใหม่อะหาแบบ passive ใหม่มาทุกคนเดี๋ยวเราจะหาตัว mythic ดีกว่าหาตัว mythic ไว้ฮะตังหมดแล้วเหรอโอ้โหตังหมดเร็วจัดทุกคนอันนี้เหมือนเราแบบเริ่มเล่นใหม่เลยนะทุกคน มัน <laughs> เป็นอีกโลกหนึ่งนะเฮ้ยอันนี้เหมือนแบบอ่าอันนี้เหมือนเขาแบบอัปเดตมาใหม่ป้าเป็นรูปภาพอะแจ๋วนะแจ๋วนะทุกคนแจ๋วเลยอะมันเหมือนอัปเดตมาใหม่นะโอเคเดี๋ยวพี่ขอใส่ก่อนนะใส่ตัวก่อนตอนนี้พี่จะใส่ตัวตำนานให้หมดเลยนะจะใส่ตัวตำนานให้หมดไปเลยเอาเงินไม่มีอีกสมมติถ้าเราเปิด damage คูณสองมันจะคูณให้เราปะอ่ะพี่เปิดคูณสองก่อนน่าจะคูณสองให้เรานะแล้วมันก็ได้เงินเยอะด้วยเห็นไหมแล้วเราก็เปิดไข่ได้ด้วยก็ถือว่าดีนะเปิดคูณสองเงินไปเลยแรกๆต้องเปิดไปก่อนนะไม่งั้นไม่ไหวทุกคนโอเคเดี๋ยวพี่ต้องหาเงินไปก่อนนะหาเงิน up up ตัวนะครับ up ตัวทำตัวก่อนไม่เข้าเลยเห็นปะไม่เข้าเลยโอเคเดี๋ยวพี่หาตัวทำตัวก่อนน่าจะหาสุ่มตัว mythic อะเดี๋ยวตัดไปตอนที่พี่ได้ตัว mythic ดีกว่า ตัว mythic ก็หายากซะด้วยทุกคนเฮ้ยอันนี้คือเหมือนอธิษฐานไข่ไข่ดราก้อนบอลเหรอเออเหมือนให้เปิดไข่นะเหมือนเปิดไข่แล้วก็เล่นเวลาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าชั่วโมงแล้วก็ทำ damage โอ้โหทุกคนอย่างเยอะเปิดไข่ด้วยหก หกล้านฟองนะแล้วก็อันนี้ทำ damage ส่วนมากเปิดไข่วะเปิดไข่แล้วก็ทำเวลาก็ถือว่าได้อยู่มันจะอธิษฐานอะไรสักอย่างอะทุกคนพี่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์ทีนะอ่าไอตู้นี้น่าจะเป็นตู้สุ่มลักษณะนะตู้สุ่มใหม่เราไม่สามารถเอาอย่างอื่นมาทำได้ใช่ไหมแป๊บหนึ่งนะอันนี้คืออันใหม่ใช่ไหมเหมือนตู้ใหม่แล้วสมมุติถ้าไอตู้โลกเก่าก็คือตู้โลกเก่าใช่ไหมเดี๋ยวพี่ขออนุญาตดูแป๊บหนึ่งนะโลกเก่าไม่มีโลกเก่าไม่มีมีแต่โลกใหม่วะทุกคนซึ่ง damage ก็แตกต่างกันนะเดี๋ยวพี่ให้ดูนะว่าความแตกต่างกับ buff ดำกับ buff ไอไอโลกใหม่เมื่อกี้เนี่ยมันแตกต่างกันยังไงเดี๋ยวพี่ขึ้นรูปไปดูอันนี้พี่เจอรูปในอ่าใน Facebook นะครับก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับน้องแมวนะซึ่งตอนนี้มันมีสองประเด็นแล้วคือเราจะปั้นโลกนี้กับโลกใหม่มันจะปั้นแบบสองทีมแล้วประมาณนี้ทุกคนซึ่งพี่ไม่รู้ว่าพี่จะปั้นโลกไหนก่อนอะปั้นเวลแล้วก็หา buff อะ buff ให้มันอะก็ถือว่าแจ๋วนะแล้วตัวรับอะอย่างสวยอะดูดิ เทพเจ้ามังกรไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าอะทุกคน เห็นเขาบอกว่ามันได้ง่ายนะแต่พี่ยังไม่ได้เลยเดี๋ยวว่าจะคืนนี้ว่าจะ เอ เอฟ เค ข้ามคืนเลยนะเดี๋ยวเรามาดูต่อดีกว่าว่าเป็นยังไงต่อนะเวลสองร้อยนะครับแล้วก็ภารกิจใหม่ก็คือด่านนี้นะแต่ซึ่งลงด่านเลสอันนี้พี่ไม่รู้ว่ามันจะได้อะไรบ้างนะแต่แน่ๆเลยนะน่าจะเป็นหินของด่านนี้นะอาจจะเป็นอาจจะเป็นที่สุ่มอันนี้ก็ได้นะครับประมาณนี้เลยแล้วก็วิธีได้ก็คือง่ายๆเลยน่าจะเอาหนวดดำตีหนวดดำใช่ไหมมันจะได้หินอันนี้เสร็จแล้วก็หาตัว ระดับหายากหรืออะไรสักอย่างเนี่ยไอตัวชายนีทั้งหลายอ่ะของด่านนี้นะอาด่าน summer นะแล้วก็เอาไปแลกหนวดดำน่าจะได้นะคิดว่าพี่คิดว่าน่าจะได้นะแล้วก็เอามาสุ่มเครื่องอันนี้น่าจะแจ๋วเหมือนกันนะทุกคนซึ่งเดี๋ยวพี่รอรอด่านอันนี้มานะเดี๋ยวพี่ลงให้ดูนะว่าเป็นยังไงนะทุกคนไม่รู้ว่าคืนนี้ เอ เอฟ เค ตีบอสเปิดไข่ด้วยมันจะได้หรือเปล่านะกลัวตังหมดอ่ะพี่ต้องฟาร์มให้ตึงๆก่อนนะค่อยเปิดไข่นะทุกคนไม่งั้นแบบตังมันหมดแน่หมดไว มันก็จะมีตัวนี้มาใหม่ทุกคนเดี๋ยวพี่ขึ้นรูปไปดูมันเป็นตัวยังไงนะครับก็ถือว่าแจ๋วอยู่นะดูดิเป็นตัวอะไรไม่รู้ว่าเหมือนสัตว์ประหลาดอะ <laughs> แล้วก็ตัวรับนะมันก็เป็นอ่ามังกรนะครับทุกคนนี่ขึ้นรูปไปดูนะครับประมาณนี้เลยพี่ไม่รู้ว่าด่านนี้มันมีตัวกรอบแดงหรือเปล่านะถ้าใครรู้ก็ลองคอมเมนต์ทีนะว่ามันมีหรือเปล่ามันจะเป็นตัวยังไงนะน่าจะเท่เหมือนกันนะทุกคนแบบนี้ก็สวยนะด่านมาใหม่นะทุกคนเป็นอีเวนต์ไม่รู้ว่ามันจะหมดอีเวนต์ด่านนี้มันจะหายไปหรือเปล่านะอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะรู้ว่ามันจะอยู่ถาวรก็ลองคอมเมนต์ได้นะถ้าใครรู้นะครับประมาณนี้เลย แต่อันนี้เหมือนความสำเร็จนะหรือ quest อะมันมีแบบให้ทำอยู่นะทุกคนอันนี้ก็มาใหม่นะทุกคนมาใหม่มาใหม่เลยคือมันเปิดพร้อมดันเขียวพอดีนะอันนี้สังเกตง่ายๆเลยดันอันเนี้ยแล้วก็เข้าไปเลยเอ่อคุณมีมันใช้ทั้งหมดสองตั๋วเลยเหรอทุกคนดูดิการเข้าอ่ะมันใช้สองตั๋วไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่าอ่ะทุกคนน่าจะไม่ไหวนะคิดว่า ก็อามารีวิวให้ดูแล้วกันเสียสองตั๋วแดงไม่เป็นไรครับมาแค่รีวิวให้ดูนะครับมันก็เป็นสัตว์ประหลาดเหมือนให้ฆ่านะเหมือนให้ลงดันอะ ลงดันกับเพื่อนนะแนะนำว่าลงดันกับเพื่อนแล้วก็ช่วยกันตีมอนในพวกนี้เสร็จใช่ไหมแล้วเราก็ตีสัตว์ประหลาดตัวเนี้ย แล้วก็มันก็มอนมันก็จะเกิดขึ้นอีกอ่ะมันน่าจะประมาณนี้นะเพราะพี่เคยเล่นแบบประมาณนี้แหละ น่าจะประมาณนี้ดันม่วงมาพอดีเลยทุกคนเดี๋ยวพี่พาไปแลกดีกว่าว่ามันเป็นยังไงนะว่ามันแลกได้หรือเปล่าของด่านเมื่อกี้นี้นะครับก็คือตัวนี่ตัวนี้เลยเฮ้ยมันเหมือนแบบถ้า ถ้าชะนีมันก็สามารถแลกได้เลยทุกคนติได้แค่ตัวเดียวโอเคประมาณนี้ทุกคนเดี๋ยวเราไปสุ่มกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับทุกคนเราเอามาสุ่มดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับ ด่านนี่ mythic ด่านนี้เลย อืมกดไปมันก็สุ่มง่ายขึ้นนะทุกคนเพราะมันมีแค่นิดเดียวนะพี่คิดว่าน่าจะมีลุงอ่ะมีลุงบ้างแหละจังหวะนี้อันไหนคือ lucky วะอันนี้ช่วย lucky หรือเปล่าไม่แน่ใจนะถ้า lucky ก็ถือว่าดีนะโอเคอุ้ยเพิ่มยี่สิบเลยเหรอ แล้วประเด็นพี่หมดแล้วไงประเด็นอะ หมดแล้วไง คือต้องหาสุ่มแล้วแหละ แนะนำว่าทำทีม lucky ดีกว่านะทุกคนแล้วก็มาสุ่มไข่อะไรประมาณนี้เดี๋ยวพี่ต้องหาทำทีม lucky ก่อนนั่นแหละก็เดี๋ยวพี่ค่อยสุ่มหลังอ่าหลังทำคลิปแล้วกันเพราะพี่ว่าจะง่วงนอนแล้วประมาณตอนนี้มันอยู่ที่ตีสามแต่ตีสี่แล้วนะครับก็มีประมาณนี้แหละทุกคนคร่าวๆของแบบนี้นะครับก็มีด่านมาใหม่นะครับก็วิธีหาหินด่านใหม่นะก็ตีหนวดดำใช่ไหมแล้วก็ไปหาตัวชนีของด่านนั้นก็เอาไปแลกร้านค้าลับของหนวดดำนะครับประมาณนี้เลยแล้วก็มันจะได้เยอะมากแล้วก็เอามาสุ่มนะครับก็คลิปนี้น่าจะมีประมาณนี้ครับทุกคนก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์พี่NamDaengด้วยนะครับก็เป็นกำลังใจที่ดีคือการกดไลค์กดแชร์นะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับทุกคน see you again บ๊ายบายง่วงแล้วบ๊ายบายฝันดี good night.
คุณน่ะนางเอก ผมน่ะตัวร้าย ตอนจบคุณก็รู้ผมก็ต้องตาย กลับตัวกลับใจมันก็คงไม่ทัน ถ้าผมเป็นคนดีหนังเรื่องนี้ก็คงไม่มันเดะเอาเดะยอมตายเพื่อคุณทำไงได้ผมคิดได้แค่เนี้ยเดะเนี้ยเดะสไปเดอร์แมนกับแมรี่เจก็ต้องอยู่ด้วยกันนะเดะเธอมี